สวัสดีครับ สวัสดีกับผมนิคมนะครับ เจ้าของช่องเหรียญหายากกาฬสินธุ์นะครับ หลังจากห่างหายไปอยู่ 3-4 วันนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มี เหรียญมาให้รับชมอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเหรียญพ่อร5นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะครับ ส่วนที่ได้มาผมก็ปล่อยไปหมดแล้วนะครับ ส่วนเหรียญนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานเลยมาทำคลิปให้ดูครับ เป็นเหรียญสวยคมชัด ที่สุดเท่าที่ผมเคยได้มานะครับ จะเป็นเหรียญอะไรแบบไหนไปรับชมเหรียญเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ1เสี้ยวนะครับ ด้านหลังพระสยามเทวาธิราชนะครับ ดูสวยคมชัดครับ เหรียญนี้นะครับ สวยมากที่สุดเท่าที่ผมได้มานะครับ ปกติผมได้มานะครับจะผิวไม่ดีภาพไม่ชัดนะครับ เนี่ยครับ ด้านซ้ายมือก็จะเขียนว่า1นะครับ ด้านขวาจะบอกว่าเสี้ยวนะครับ ก็เป็น1เสี้ยวนะครับรศ118ครับ ปีนี้ครับ ค่อนข้างจะยังหาง่ายอยู่นะครับ ราคาก็หลักร้อยขึ้นถึงหลักพันนะครับ ตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีตัวหายากและหาง่ายนะครับ แล้วก็มี พระเศียรตรงและพระเศียรกลับนะครับ ส่วนคลิปก่อนๆที่ผมให้ดูส่วนมากก็จะเป็นพระเศียรตรงนะครับ เหรียญนี้ผมได้มาสวยมากจริงๆนะครับ ดูครับรายละเอียดผม แทบ ทิฏฐิมีน้อยมากนะครับ เนี่ยครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมก็ยังมีเหรียญให้รับชมอีก1เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมไปเลยนะครับ นี่เลยครับ อันนี้เป็นเหรียญ1อัดนะครับนี่ครับ ด้านหลังพระสยามเทวาธิราชเช่นเดียวกันครับ แต่เป็นเหรียญเล็กนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับเหรียญใหญ่ให้ดูครับ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่าง ผ่านการใช้งานมานะครับ เนี่ยครับ ต่างกันมากเล็กใหญ่เลย โอเค เนี่ยครับ อันนี้เป็น1อัดรศ114นะครับ อันนี้สังเกตดีๆนะครับ โอ้ยเล็บเมื่อเช้าไปคุกดินมาปลูกต้นไม้ครับล้างไม่สะอาดเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะครับ เป็นพระเศียรตรงนะครับ ตัวนี้นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นพระเศียรตรงครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างหายากนะครับ พระเศียรตรงราคาก็อยู่หลักร้อยขึ้นเหมือนกันนะครับ ความสวยตามสภาพของเหรียญนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อค้าตัวน้อยๆอย่างผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ